สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปสนาม Watermill นะครับ เป็นงานแข่งของชมรม สี่สี่สาม tee off ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งแต่วันนี้รับบทเป็นช่างถ่ายภาพด้วย เป็นนักกอล์ฟด้วย แล้วเจอกันครับ
เพื่อนกูไปไหนพี่ขอไปตกตัวดีฉันก็เป็นคนดี จัดไป จัดไป
เติมพลังก่อนครับ ข้าวหมกไก่ร้านประจำหลังหอนาฬิกาหนองจอก ร้านมะ ราคาถูกด้วยครับ สี่สิบบาทเต็มกล่องเลย ถ้าผ่านมาทางนี้ผมจะแวะซื้อประจำครับ อร่อยมากบอกเลย
วันเขาบอก คอขาดแน่ๆเลย ห้องน้ำอยู่นี่พี่ ตีห้องน้ำอยู่นี่ครับ
นี่เป็นบรรยากาศการรับเสื้อครับของชมรม เช้านี้ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อนะครับ สวัสดีครับ คนนี้ครับ โอเค ขออนุญาตเอาไปลง YouTube นะครับผม ครับ เอ้พี่มี่ <laughs> ตอนนี้ผมก็ รับเสื้อเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราพามาดู กรีนที่หลุมหนึ่งนะครับ สนาม Watermill หลังจากทำ coring แล้ว สภาพดีมากครับ เหมือน เหมือน ทำเสร็จมาแล้วสักสองเดือนนะครับ speed กรีนวันนี้ก็ เห็น แคดดี้บอกว่าประมาณเก้า ดีมากเลยครับ เดี๋ยวต้องลองดู ชมรม สี่สี่สาม เนี่ยเป็นชมรมที่ถูกตั้งขึ้นจากพี่ๆโซนปทุมธานีนะครับ สี่สี่สาม เนี่ยก็คือเอ่อถูกจัดครั้งแรกเมื่อเดือนสี่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ถือว่าเป็นชมรมที่เอ่อมีอายุ ของชมรมที่นานพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราก็เป็นชมรมเล็กๆ จัดกันแบบบ้านๆ จัดกันเองอะไรกันเองนะครับ สนุกสนานกันในกลุ่มพี่ๆน้องๆ แล้วเผอิญครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยคือท่านประธานชมรมเราจะเปลี่ยนมือนะครับ จากพี่ธงชัยไปเป็นพี่สุรชัย แล้วก็ เดือนหน้าเราจะจัดที่ไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้กับสมาชิกได้ทราบกันอีกทีนะครับ
สวยค่ะ อืม
เห็นควันที่ลอยอยู่บริเวณกรีนหลุมสิบไหมครับ โอ้โห หนักมากครับ มีการเผาหญ้ากันเกิดขึ้นด้านฝั่งหลุมสิบหลุมสิบเอ็ดของสนาม โอ้ผมไม่ไหวครับ ก็เลยต้องขอผ่านหลุมสิบเอ็ดหลุมสิบสองผ่านไปเลยครับ หายใจไม่ออกครับ มองไม่เห็นกรีนเลย โอ้โห หนักมากครับ
นี่ไม่ใช่หมอกนะครับ ควัน ควันไฟบริเวณหลุมสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
สิบสิบเอ็ดหนักมาก
เอาละครับ Watermill ก็มีทะเลหมอกครับ ตีกอล์ฟอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ประสบภัยไปเรียบร้อย ตรงนี้บริเวณหลุมสิบหลุมสิบเอ็ดครับ มองไม่เห็นกรีนเลยครับ
กลางหลุม เอ้ย
โว้ยไม่ทำตามเห็นไหม ไม่เลี้ยว อิน เย้เอาแล้วพา พาทั้งกวน ยกเว้นพี่กบ ตายเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ อยู่ในวิดีโอพอดี เย้
อืม
แน่เลย แต่เราได้พานะ
ว้า
ครับ รอบนี้ผมขอทำเป็นคลิปสั้นๆครับ ประมาณสักสิบนาที พอดีมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์นิดหน่อยครับ พอดีขาตั้งกล้องมีปัญหาหักระหว่างการ ถ่ายทำ ครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศในในในชมรม สี่สี่สาม นะครับ ก็เป็นแมตช์แชมป์ชิงแชมป์จบเดือนนี้พอดี แล้วก็มาจัดกันที่ Watermill เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเตรียมให้พร้อมกว่านี้นะครับ แล้วไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ครั้งนี้ก็ฝากบรรยากาศของการแข่งขัน ภาพสวยๆ แล้วก็ยินดีกับแชมป์ สี่สี่สาม ทั้งสามคนด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ